กราบสวัสดีครับตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนกันครับ มีหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยธรรมดา และผลหวยฮานอย VIP ครับ ขอทุกท่านโชคดีมีชัย ถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ